อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับ fufujung Channel กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Token Upgrade ซีซั่นที่ 3 แล้วครับ
Okay.
ตอนนี้ก็ ผมจะมาจัดกิจกรรมทั้งหมด 10,000 บาท คือเมื่อกี้ไปแอบดูคลิปพี่โทนี่มาว่ามันเล่นยังไงเนาะก็คือเขาเนี่ย จะให้เราสุ่ม นะครับ ในการเลือก Epic หรือว่า Legend ให้ได้ฟุตบอลมา ก็จะเป็นฟุตบอลที่เป็น bronze silver แล้วก็ gold ทีนี้หลังจากที่เราได้มาเนี่ย เราจะมีโอกาสที่จะ รับของ อัปเกรดอะพูดง่ายๆตีติดกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ของทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะได้เงินกี่บาท
Okay.
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยครับ ไป อ่ะก่อนอื่นเลยผมรับฟรีก่อนนะ2 ครั้ง เมื่อกี้เพิ่งไปเล่นแรงมา แล้วก็แลกไปแบบว่าสูงสุด 10,000 บาทนะครับ จัดเต็มไปเลย กดไป ปึ๊บ ซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นพี่โทนี่เนี่ย พี่ชายผมเนี่ยเขากดทีละ10เขาได้บอลทองอยู่ทั้งหมด 9 ลูก แต่ผมอะจะกดทีละ200เพราะว่าผมหวังเอาใบนี้ด้วยให้มันออกเลย ไม่ต้องมานั่งลุ้น ใบนี้ในการแลก แล้วเดี๋ยวผมจัดเลยนะครับ200เหรียญ กดครับ บึ๊บแล้วสีทองมา2 ลูกครับ ก็ ถือว่ายังอยู่ในเรท ที่ดี แล้วก็มีใบนี้มา5 ใบนะครับ ที่เป็นบวก5ส่วนตังนี่ก็โอ้เยอะเยอะเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดทีละ10ให้มันครบ200ก็คือกด10 ครั้ง ดูว่าจะได้บอลทองกี่ลูกนะครับ กดฮะ ได้บอลเงิน ได้บอลเงิน อุ้ยได้เลยนะ3แล้วนะครับ อุ้ย อุ้ยบอลทองออกดีเกิน น้อง อุ้ย เอ้ยยังไง ไปเงินครับ ไม่ออก ขอสีทอง ขอสีทอง ไม่ออกว่ะ กดไป ได้บอลทองมา4ก็คืออยู่ใน200เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดอีก ทีละ10ไปนะครับ ได้แล้ว ปั๊บ อุ้ย อุ้ยคุ้มไปหรือเปล่าน้อง มือทองเกินไปหรือเปล่า ปึ๊บอ๋อ ได้แค่8ได้น้อยว่ะ แต่ว่าใบลุ้นก็มีอยู่นะโอเค เดี๋ยวผมไปรับของรางวัลนี้ก่อน นี่ครับ ได้มา82บอลเนาะ โอ้ยอดยังจัดเต็มว่ะ ทีนี้ผมจะเลือกตัวนี้บวก8ก็คือ 100% ผมจะกดทีละ 33% นะครับ มาดูกันว่าผมจะได้กี่ใบ กดทีละ 33% นะไป เฮ้ย เป็นไง 33% ครับออกบวก8ผมจะกดอีกนะ 33% นะน้องๆ น้องๆดูพี่ แล้วน้องๆดูพี่ แล้วน้องๆดูพี่ 33% 2ใบนะครับ2ใบแล้วฮะ 33% เท่านั้น โอ้ไม่ได้ เอาอีกทีฮะ โอเค3ใบครับ 33% 3ใบ อุ้ย อุ้ยมันเอาคืนหรือเปล่า อุ้ยมาว่ะ4ใบ ผมจะกดทีละ 33% นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะได้หมดกี่ใบนะ โอเคครับ5ใบนี่ผมกดหมดเลยครับ 23% 5ใบ ได้5ใบกับบวก8ใบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในข้างในเกมครับว่าผมจะได้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะไปเลยครับอ่ะ ผมเปิดหมดเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดู ลุ้นบวก8บวก8 2ใบ 3 4คัดด้วยปะ อ๋อเดี๋ยวพีคัดอีกเนาะโอเคผมกดเลยนะครับ29ใบ มีไฟกูเฮียคือถ้ามึงเป็นโรนัลโด R9 บวก7แล้วกูร้องไห้เลยนะถ้าแต่เราออกไปนี่นะ ประเด็นคือขายไม่ออก ไป29ใบขอไฟมา แล้วมีไฟครับมาแล้วฮะ ซาลาตันเหรอ ซาลาตันปะ โอ้ยไม่ใช่ซาลาตัน กูเห็นสวีเดน นึกว่าซาลาตัน ไอ้เหี้ย ร้อน ร้อนเลย อุ้ย เฮ้ยปีนี้มีโอกาสขึ้นครับแมนซิตี้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาปีคัดก่อนแล้วกัน ปีคัดก่อนนะ เฮ้ย ผมโละได้กี่ทีมวะตอนนี้มันเหลือกี่ทีมวะผมขอดู มันเหลือ4ทีมใช่ปะ มา มันจะออกอะไรก็ให้มันออกแล้วไว้ ไป บวก5 UCL ฮอลแลนด์เซนเตอร์แบ็ก ใครวะแมนซิตี้แต่ได้แมนซิตี้อ่ะ โอ้โห บวกมา2เดี๋ยวขึ้นอีกครับ แมนซิตี้เข้ารอบแน่เก็บไว้เลยฮะ การ์ดใหม่นะครับ7ใบ 3-5เราขอเปิดทีละใบนะ ใบแรก ไฟ น้อยๆ โอ้โหไม่มีเลยเหรอ มาติด อินเตอร์ ขอไฟหน่อยดิ ใครอะ โรเบโตเฟอร์มิโน โหไม่มีไฟเลยว่ะเจ๊งปะเนี่ย มา
แช่แ
มันจะมืดอยู่แล้ว ไม่ถึง อันนี้5ใบ6ใช่ไหม5 6 7 8 9 9ใบเหรอ โอเค9ใบ ก็10แล้วกัน อันนี้กดเลยครับ3ใบครับ106ไอคอน นี่ไง ไอโซแคมเบล มา คุณผู้ชม คุณคิดเห็นยังไง กับการเปิดครั้งนี้ กดไปที่ ปอปาเมาหายครับ บวก6ถึงบวก8ไป เรียวมาดริดมันติคาร์ด มา โอ้โห ไม่มา ไปอีก ต่อเนื่อง ไฟมาครับ โอ้โหเฮียญี่ปุ่น นี่ไอ หน้าต่ำใครวะ เฮ้ย มินามิโนะครับ มาแล้วครับแสนล้านตัวแรก ตัวแรกของแพ็คนี้ โอ้โห มินามิโนะยิงอย่างยับ แล้วมาว่ะ แล้วผมเปิดอีก ปอปา เมาหาย ไป สปอร์ตไลท์มาแล้ว1ใบนะ เป็นบวก8นะครับ มินามิโนะนะครับ ไปครับ สปอร์ตไลท์ โปรตุเกส โอ้เชี่ย ไม่รู้โดมีปะปีนี้ อุ้ยได้อยู่เดียโก้คอสตาครับ ไม่ใช่กองหน้าเชลซีนะ ไอ้ เฮ้ยบวก8มายับว่ะแต่เป็น30,000ว่ะเมื่อกี้ ไฟอีก LN เยอรมันกองหน้า LN เยอรมันกองหน้านั่นคือ แม่งเอ้ยโกเมส มึงทำไมมาบวก6วะ LN อ่ะ ฮะน้อง โอ้โคตรเซ็ง โคตรเซ็ง LN มึงไม่มา8สปอร์ตไลท์มึงมา8แต่ฟัก ได้ข่าวเพราะต้องคัด อ่ะ EBS บวก8ผมกดไปที่มุมนี้เลย ขวา ดาบร้อย ไป หลับตาข้างเดียว ไฟอยู่แล้ว อิตาลี เซนเตอร์แบ็ก ลุ้นอยู่ โอ้โบโรชี เนสตาอย่างแย่นะ โหดนะ3-4 แสนนะ ไม่ออก ออกโบโรชี เฮียกองหลัง ปีแคป EBS 2 ปีนี้แหละ ผมกดเลข1ครับ กดเลข1แล้วมองหายครับ ไป ได้เหลือเบาหาย โอ้โห มิลิก เอาไปไหนก่อนนะ เอาไปนี้แล้วกันเนาะ เอางี้ โอมกาก้าลูกพ่อ โอมซีดานลูกพ่อ โอมโรนัลโดอาร์ไนลูกพ่อ บวก8 LN มาหน่อย ไป ไป โอ้ ย
ใจ
แย่จัด
ตัวเอง
บวก6ว่ะ เชี่ยแย่จัดน้อง ใบสุดท้ายว่ะ ใบสุดท้ายว่ะ กดไปที่ชิ้น ผมจะกดแบบว่า ผมจะกดว่าผมจะไม่มองเลยนะ ผมจะไม่มองเลยนะ ผมจะหันหน้าหนีไป ผมจะไม่ลุ้นเลย ผมจะหันไปดูอีกทีเดียว แบบว่าตอนแบบ การ์ดมาแล้วอ่ะ ให้สัญญาณครับ 5 4 3 2 1 ไป โอ้ back to back แม่งมาบวก7เอาเจ๋งครับ เจ๋งเลย สรุปนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ได้ อุ้ยขายได้เนี่ย มินามิโนะ กองหน้าญี่ปุ่นครับ ค่อนข้างโดดเด่นนะในช่วงนี้ มีโบรุชี่ครับ ผู้ที่ขายได้มั้งขายได้หรอ โบรุชี่น่าจะคนเปิดเยอะปะ โอ้โห คือถ้าใบนี้มาบวก8ก็ได้เรื่องนะเนี่ย 200,000เลยเหรอวะ สรุป เจ๊ง เจ๊งครับ รอบนี้ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ผมน่าจะปล่อยมินามิโนะเลยครับ SPL ได้มาประมาณ130,000สำหรับตังค์นะครับ แล้วก็ขายนักเตะได้อีกประมาณ ถ้าขายออกหมดก็ประมาณเกือบ400,000นะ เกือบ400,000ป่ะ130,000ใช่ป่ะ อันนี้ก็230,000 270,000 300,000เนี่ย300,000แล้วก็อันนี้1 2 3 4ก็ประมาณ400,000นะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ ได้อยู่400,000ใช้ได้เลย โอเคครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะ กด Subscribe ด้วยครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่เปิดการ์ดแบบนี้นะ ถ้าอยากมาดูเราเจ๊งก็ติดตามกันไปด้วยสำหรับfufujung Channel ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย